สวัสดีครับ อยู่กับปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายครับ ฝ่ายขายเพชรยนต์นะฮะ วันนี้นะครับนำตัว crv ครับ คันนี้เข้ามาใหม่เป็นตัวท็อป ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า ครับ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะฮะ ได้เป็นสีเทา คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะฮะ ไมล์น้อยมากๆนะฮะ ใครอยาก หารถนะฮะ รถครอบครัวนี่ คันนี้เป็นขับ สี่ ด้วย สองจุดสี่ อี แอล ขับ สี่ เป็นระบบขับ สี่ แบบเรียลไทม์นะฮะ แล้วแต่ลักษณะท้องถนนนะครับ แล้วแต่ลักษณะท้องถนนนะครับ คันนี้เข้ามาแล้วนะฮะ บอกเลยว่าหน้าเดิมครับ ท้ายเดิมนะครับ ฝา ฝาท้ายเปิดไฟฟ้ากระจังหน้าสวยๆนะครับ ไม่มีเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็มีฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้เลย จุดเชื่อมต่อมัดกงมัดกล้ามครับ ในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลยนะฮะ คันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับ แรงเอาเรื่องอยู่นะนะฮะ สองร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตรเนี่ยฮะ แรงบิดนะฮะ แม็กเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ สภาพโดยรวมสวยจริงๆครับ เข้ามาแล้วนะฮะ เลยรุ่นนี้เนี่ยขับขี่สนุกนะฮะ แล้วก็เงียบนิ่มเงียบ และได้อัตราความเร่งที่เร็วมาก เพราะเป็นเครื่องยนต์ขับสี่นะครับ เข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับ เข้ามาเมื่อวานตอนช่วงเย็นๆนะครับ เมื่อวานคือวันที่สามสิบนะนะครับ เข้ามาเมื่อวันที่สามสิบช่วงเย็นๆ ได้เป็นสีขาวสีเทาเทาสีเขาเรียกว่าสีบลอนด์มันจะออกมันจะออกมันไม่เหมือนสีบลอนด์ทั่วไปอะครับ มันออกสีบลอนด์แบบมีเฉดสีที่เป็นสีฟ้าเข้ามาให้แบบนี้นะครับ มัดกงมัดกล้ามสภาพโดยรวมให้ดูแบบนี้เลยครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะครับ มัดกล้ามนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ใหม่แค่หกหมื่นครับ คันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณเกือบล้านนะพี่นะ ตัวนี้นะครับขายอยู่ที่เก้า หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ฟรีดาวครับ ผ่อนที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะ ได้เป็นตัวขับสี่ แล้วก็ได้เป็นตัวท็อปเลยตัว อี แอล ครับ ความปลอดภัยของเขาค่อนข้างจัดเต็มอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ มี Lane Watch ใช่นะ Honda Lane Watch นะฮะ มีมาครบเซต มาเต็มระบบเลยนะครับผม อ่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับพี่ ผมปานเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายครับมามากกว่า แปด ปีนะครับ ผ่านการอบรม อ่า เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota นะครับ โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม บริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะฮะ โทรหาผมได้นะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลย ตัวเบอร์โทรก็สามารถแอดไลน์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ตัวรถนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นไหนโทรเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ทางไลน์นะครับ สวยๆครับ มาดูกันที่ฝากระโปรงหน้านะฮะ นี่ฝาเดิมนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ เหลี่ยมสันนะฮะ การออกแบบของ Aerodynamic ตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้าง อ่า smooth นะครับเรียบไปกับตัวรถเลยนะครับจากจากตรงนี้ไปนะครับมันไปถึงเสาตรงนี้ฮะมันค่อนข้างที่จะลู่ลมลู่อากาศได้ดีมากนะครับกระจังหน้าเงาๆครับตัวนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับเดิมโรงงานนะครับผมไฟหน้านะครับถ้าแท้เดิมโรงงานจะต้องเป็นของสแตนเล่ซัพพลายเออร์ของ Honda รุ่นนี้นะครับได้เป็นสแตนเล่มาแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกครับคันนี้ก็มีมาให้นะฮะไม่แตกไม่ร้าวนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับแก้มข้างนะตรงนี้ครับมันแนบชิดแบบนี้นะครับถ้าออกเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บงานให้แล้วแต่ใครดูนะครับแต่ว่าผมว่ามันแนบนะนะฮะความบึกบึนด้านข้างครับตัวนี้เนาะ มีมัดกล้ามออกมานิดนึงนะครับโป่งซุ้มล้อเขาเรียกว่ามัดกล้ามนะฮะเป็นโป่งซุ้มล้อมันให้อารมณ์เป็นเหมือนมัดกล้ามออกมานิดนึงแล้วก็เหลี่ยมไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะออกแบบรูลมได้ดีนะครับไมล์แค่ หกหมื่น นะฮะถือว่าใช้งานน้อยมาดูล้อแม็กครับล้อแม็กมีรอยนิดนึงนะฮะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ล้อแม็กมีรอยด้านล่างนิดนึงตรงนี้นะครับเหมือนรอยปีนฟุตบาทมานะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะฮะเดี๋ยวขอสัมผัสดูก่อน นะฮะใช่นะฮะเดี๋ยวเก็บงานให้ครับล้อแม็กนะฮะขอบสิบแปดนิ้วนะครับเป็น two-tone ปัดเงานะครับตัวยางเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับจะต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะยางน่าจะปีปีเก่านะฮะถ้าปีต่ำปียี่สิบสองผมเปลี่ยนให้นะครับตัวยางนะครับมีคิ้วต่างๆครับนี่กันรอยต่างๆมาให้เลยนี่ยังไม่ได้ขัดนะสภาพแรกเข้านะครับคิ้วด้านล่างต่างๆสภาพแรกเข้านะครับกระจกนะฮะมีเก็บงานนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้สีมันลอกนะครับสีมันลอกนะฮะเป็นกระจกพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมนะฮะมีด้านนี้จะมี lane watch ด้านล่างมาให้นะครับเป็น lane watch นะด้านล่างมีมาให้แล้วนะครับตัวกระจกเองนะครับมีในเรื่องของด้านในตรงนี้ก็ไม่แตกนะครับไม่แตกนะฮะโลโก้ Honda ชัดเจนนะครับนี่นะฮะในกระจกนะครับบนหลังคาไม่มีบุบแบบนี้ภาษีนะครับถึงวันที่สองมกรานะครับปีหกเก้าเลยนะครับ โลโก้สวยนะฮะนี่ สวยๆแบบนี้ครับ มาให้ดูความเดิมสภาพเดิมครับเป็นขับสี่นะฮะนี่ภายในนะครับค่อนข้างสวยเดี๋ยวให้ดูภายในอีกรอบหนึ่งขอดูภายนอกก่อนละกันนะครับ ในเรื่องของแม็กด้านหลังไม่มีริ้วรอยไม่มีปีนฟุตบาท อ๋อมีนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเก็บงานให้ นะครับเดี๋ยวเก็บงานให้ตรงนี้นะครับยางเดี๋ยวดูให้อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับจุดเชื่อมต่อครับด้านหลังแนบชิดนะฮะโป่งสวยๆไม่มีบุบนะครับในเรื่องของโลโก้ชัดเจนเลยนะฮะ crv โลโก้ เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ iVTEC นะฮะอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็คาดเอวด้วยคำว่า Honda นะฮะ สวยๆนะบนหลังคาครับตัวนี้ได้ตัวรับสัญญาณมาเป็นครีบฉลามนะฮะ shark fin มาให้แล้วนะครับมีสปอยเลอร์นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้นะครับไฟท้ายก็ Full แอล อี ดี นะนะครับไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับผม ของ Stanley เหมือนกันนะครับถ้าเป็นซัพพลายเออร์รุ่นนี้ออกจากป้ายแดงต้องเป็น Stanley นะฮะไฟทับทิมด้านล่างให้มาสองจุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไฟมานะมันเป็นยี่ห้อเทียบนะครับเทียบงานแท้อย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมรีวิวมานะครับเพชรยนต์ไม่มีไม่มีไฟที่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ที่เป็นของตัวมันที่มากับรถตอนเป็นป้ายแดงนะครับส่วนใหญ่แล้วอ่ะตัวที่เป็นรถเทิร์นรถเก่าๆปีเก่าปีลึกหน่อยเงี้ยอาจจะเปลี่ยนเป็นงานเทียบมาแต่รถที่เพชรยนต์นำเข้ามาไม่มีเปลี่ยนไฟมานะครับเป็นไฟแท้เดิมแน่นอนนะฮะรถสวยๆที่เพชรยนต์บอกเลยการันตีได้นะครับตั้งอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดย่านหนึ่งนะฮะก็หรือเสรีไทยเจ็ดสิบก็ได้ติดกับโรงพยาบาลสินแพทย์นะเข้ามาได้เลยมีรถสี่ สี่ร้อยกว่าคันนะครับพื้นที่ก็เป็นของตัวเองด้วยไม่ได้เช่านะฮะทางเพชรยนต์แล้วมีตั้งสาขาใหม่นะครับอยู่เส้นสุวินทวงศ์ฮะยังไม่ได้เปิดใช้งานครับนี่สวยๆเดี๋ยวให้ดูภายในกัน นะครับให้ดูภายในแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับในตัวของ ประตูนะครับแผงประตูมีลายมุงลายไม้มาให้นะครับก็มีในเรื่องของปุ่มปรับรถกระจกที่เป็นออโต้ทุกบานเลยนะครับที่เป็นออโต้ทุกบานแล้วก็มีในเรื่องของ ปรับล็อกกระจก central lock ครับปรับองศากระจกมีปรับพับเก็บไฟฟ้าสำหรับกระจกนะฮะมีลายไม้ภายในสวยๆครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะปุ่ม multifunction ครับ cruise control ตัวนี้มีมาให้ตัวนี้จะเป็นปุ่มกด lane watch นะฮะ push start ครับจะมีไฟกระพริบแบบนี้เลยเป็น smart entry นะครับนี่ กดเปิดฝาท้ายจากด้านในระบบการลื่นไถลเปิดฝาถังน้ำมันด้านล่างเปิดฝากระโปรงหน้านะครับแป้นเบรกนะฮะนี่เห็นไหมฮะดูจากเลขไมล์หกหมื่นแต่แป้นเบรกยังไม่สิ้นเลยนะแป้นเบรกยังแบบ ยังเหลือเยอะเลยนะครับตรงปีกตรงนี้นะฮะนุ่มๆนะครับก็ไม่ได้แบบย้วยไม่ได้ยุบนะฮะเบาะหนังเนี่ยเต่งๆตึงๆเลยมีแอร์แบ็กในเบาะแบบนี้ ลวดลายค่อนข้างสวยนะฮะนี่ หน้าจอทัชสกรีนครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบ สัมผัสดูมันเป็นแบบนุ่มๆนิดนึงนะครับมันไม่ใช่พลาสติกนะมันอาจจะหุ้มหนังมานะครับแต่ผิวเรียบนะฮะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับค่อนข้างสวยนะฮะ มาดูด้านหลัง มีแอร์ตอนหลังให้นะครับ เบาะกลางเนี่ยนะฮะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะตัวนี้เบาะกลางสามารถนะฮะเลื่อนหน้าได้อีกนิดนึงนะเลื่อนได้อีกนะสมมุติว่าถ้าเกิดมีมีคนนั่งข้างหลังอันนี้ผมเลื่อนสุดให้นะครับถ้าเกิดมีคนนั่งด้านหลังนะฮะอันนี้เลื่อนสุดให้อยู่ครับเดี๋ยวเลื่อนให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ นี่ครับ เลื่อนได้เยอะพอสมควรด้านหลังก็นั่งสบายนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีคนนั่งด้านหลังนะครับด้านด้านด้านตรงกลางอยากอยากสบายก็เลื่อนจนสุดไปเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับเอนได้นะฮะรถเจ็ดที่นั่งนะครับของบางค่ายเนาะมันไม่สามารถปรับเอนได้นะครับไม่ไม่สามารถปรับเลื่อนได้แต่ว่าของของตัวเนี้ยนะครับของทาง Honda ของเขาปรับเลื่อนได้แล้วประตูเปิดได้ถึงเก้าสิบองศาเลยนะครับ เปิดได้ถึงเก้าสิบองศาแบบนี้นะฮะนี่ตั้งฉากเลยนะตั้งฉากเลย นะครับ มีล็อกเด็กให้ความปลอดภัยขั้นสูงของเขามาค่อนข้างเต็มนะพี่แล้วก็มีเขาเรียกว่า เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ดูพอสมควรและภายนอกเรามาดู ระบบต่างๆครับ แล้วก็ห้องเครื่องนะฮะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องหลังถัดจากนี้นะครับดูเลขไมล์ครับ หกหมื่นสามพันสามร้อยห้า กิโลเท่านั้นนะครับฝั่งด้านซ้ายมือนี้นะฮะจะเป็นแบบตัวอ่าเขาเรียกว่าความร้อนนะครับส่วนขวามือเป็นเกจน้ำมันตรงกลางจะเป็นเลขเข็มไมล์นะครับผม ตรงกลางจะเป็นเลขเข็มไมล์นะฮะนี่ตัวรถมันโชว์เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อน นะครับรถเข้าศูนย์เป็นประจำแน่นอนครับพี่รถคันนี้นะฮะ นี่เข้าศูนย์ อ่ากี่นี่ฮะถึงอีกประมาณ ห้าพัน โลนะฮะนี่ นะฮะมันเข้าเขาเขาเรียกว่าเข้าอ่าทางออโต้เนี่ยฮะออโต้อะไรสักอย่างเนี่ยครับ นี่ครับ เข้าล่าสุดนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปดนะฮะเดือนสามแต่ว่าใช้งานไปอ่าประมาณ ห้าพัน โลเหลืออีก ห้าพัน โลที่เข้าไปเปลี่ยน นะฮะเหลืออีก ห้าพัน โลนะครับประวัติศูนย์แน่นอนนะฮะพวงมาลัยไม่มีช้ำนะฮะ ปุ่ม multifunction นะครับ cruise control นะฮะตัวนี้มีครบเซตเลยนะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังมาแล้วนะครับคอนโซลด้านหน้าครับเป็นแบบนิ่มๆนิดนึงนะฮะนิ่มๆนิดนึงนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะดูเรื่อยๆครับพี่ไม่ต้องรีบนะฮะดูเสร็จตัดสินใจได้ครับดูจบตัดสินใจได้หน้าจอทัชสกรีนครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยนะฮะดูแผนที่ได้ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากไปได้แบบว่าพวก Android Auto Apple CarPlay นะฮะแนะนำอย่างหนึ่งครับไปหากล่องคา เอ ไอ Box มานะครับพันกว่าบาทมาเสียบใส่มันก็จะสามารถเล่น Apple CarPlay ได้สัมผัสได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนหน้าจอนะตัวนี้ทำได้นะครับผม มีแมปต่างๆให้เลือกใช้นะครับมีฟังก์ชันต่างๆให้ปรับใช้นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะใครสนใจนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวามาให้นะครับฝั่งนี้ร้อนนะฮะก็ลดไปนะครับเห็นไหมอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับพัดลมก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะ นี่ นะฮะสวยๆเลยนะครับมีเบรกมือไฟฟ้าครับ auto brake hold นะครับมีเกียร์ ซี วี ที นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ real time นะฮะเป็น real time นะ Econ Mode นะครับนี่ นะฮะช่องเก็บของใหญ่ๆนะครับมีช่องจุดบุหรี่ด้านนี้นะครับแล้วก็มีช่องเก็บของใส่แก้วนะครับด้านในยังเก็บได้อีกนะด้านในยังเก็บได้อีกครับที่เหลือก็ตรงนี้ก็มีอีกนะครับนี่ช่องเก็บของเยอะมากสำหรับรุ่นนี้นะครับกุญแจครับได้เป็นแบบนี้นะครับเป็นกุญแจแบบนี้ไอ้สติกเกอร์เนี่ยเราติดแค่นี้เฉยๆนะครับไม่ได้ติดว่ามันอ้าออกนะ นะครับกุญแจก็เป็นแบบนี้ครับคอนโซลสวยๆเบาะหนังตึงๆนะครับไม่ย้วยรถแทบจะใช้งานแค่มือเดียวนะครับกระจกมองหลังครับตัวนี้เป็น manual นะฮะเป็น manual นะเป็นตัดแสงอัตโนมือแบบนี้นะครับผมนะฮะม่านบังแดดครับมีมาให้นะฮะแต่ไม่มีไฟส่องสว่างนะครับ นี่ปกติก็จะมีแบบนี้เราสามารถเปิดไฟได้ติดปกตินะครับติดปกติเลยนะครับติดฟิล์มนะฮะตัวนี้ติดฟิล์มของลามิน่าป๊อปมาให้แล้วอ่าไม่ใช่ลามิน่าป๊อปนะลามิน่า เป็นฟิล์มของลามิน่านะครับผมนี่ลำโพงด้านข้างประตูก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับแอร์บงแอร์แบ็กนะครับครบในคันเดียวเลยนะครับดูจบเนี่ยตัดสินใจได้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ครบจริงนะครับราคาไม่แรงนะฮะราคาไม่ข้ามเจ็ดแสนนี่ด้านหลังเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับมันขึ้นง่ายครับมันขึ้นง่ายกว่ารถครอบครัวนะผมต้องโยนตัวนะครับหัวเข่าไม่ชนนะฮะแล้วเบาะสามารถปรับได้ด้วยวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าครับสวยชัดเจนไม่มีริ้วรอยขีดข่วนนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะนี่ลายไม้ตกแต่งอ่อนๆนิดนึงนะครับก็ไม่มีริ้วรอยนะฮะนี่นะฮะสวยจริงนะครับได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มนะครับเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างในเรื่องของจุดซ่อนเร้นนิดนึงครับพวกนี้พวกห้องเครื่องนะฮะพวกสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเพื่อเป็นการยืนยันว่ารถคันนี้ครับไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะรอผมสักครู่นะเปิดฝากระโปรงหน้าก่อนเปิดเข้ามาที่ฝากระโปรงหน้าครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแบบเรียลไทม์นะฮะแล้วก็นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่นิวตันเมตรถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับถือว่าแรงใช้ได้นะครับเป็นรถครอบครัวทรงหรูหรานะครับไม่ได้เป็น พี พี วี นะเป็น SUV เบาะกลางสามารถปรับได้ของคันนี้ไม่แค่ หกหมื่น นะตัวนี้นะครับผมสวยๆเลยนะฮะใครสนใจเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับตั้งอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดนะฮะแยกหนึ่งหรือเสรีไทยเจ็ดสิบเข้าได้สองเส้นทางนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรคันนี้ครับนะฮะสวยๆเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ขับสี่หัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับให้ฟังเสียงก่อนนะฮะ <coughs> เสียงเดิมนะครับมีเสียงผมเข้ามานิดนึงเมื่อกี้นะฮะนี่ฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ไม่มีรั่วไหลนะครับไม่มีแตกร้าวไม่มีรั่วซึมนะฮะดูครับหัวน็อตนี่ฮะไม่มีร่องรอยนะครับหัวน็อตต่างๆนี่คือสภาพแรกเข้านะครับสภาพแรกเข้าหัวน็อตตรงเบ้าโช้คครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะฮะนี่เห็นไหมฮะนะครับตัวกล่อง อี ซี ยู กล่องกรองนะครับอยู่ครบเลยนะครับป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบนะครับซื้อรถกับผมผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ผมมีน้ำมันแถมให้นะพี่แล้วก็ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับมีเคมีภัณฑ์ต่างๆนะฮะที่ผมจะต้องดูแลให้นะครับแบตเตอรี่ถ้าเลยสองปีเดี๋ยวผมตรวจเช็คให้นะครับผมเปลี่ยนให้เลยนะครับนะฮะหัวน็อตครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะอย่างที่แจ้งไปครับตัวนี้ฝาหน้าเดิมนะครับก็หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้นะฮะนี่สวยๆนะครับตรงไฟหน้าครับอย่างแจ้งไปตอนแรกเหมือนกันนะฮะถ้าเดิมโรงงานจะต้องเป็นของสแตนเล่นี่ครับโลโก้ซัพพลายเออร์ชัดเจนนะครับคานบนหม้อน้ำนะฮะจุกต่างๆไม่มีงัดออกนะฮะไม่มีงัดออกมาป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบเลยนะครับโลโก้ชัดเจนครับไฟแท้ไฟเดิมครับสแตนเล่นะฮะโลโก้ชัดเจนซัพพลายเออร์ของเขานะฮะเห็นไหมฮะ arm ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับบาเรลนะครับ หัวน็อตครับต่างๆนะครับได้แจ้งเตือนป้าย คิว อาร์ code นะฮะรวมถึงนี่สักหลาดกันความร้อนนะครับเหลี่ยมตรงนี้นะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับซิลอ่าซิลิโคนกันความร้อนอยู่ครบนะฮะนี่ก็ยางต่างๆรูระบายอากาศนะครับ อยู่ครบเลยนะฮะบล็อกเดิมโรงงานแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ นะครับคานตรงนี้ก็ไม่บุบนะครับปกติตรงนี้เก็บงานไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่บุบนะเก็บงานยากมากเลยนะนะฮะมีคันนึงเข้ามาครับไม่ได้เก็บงานแต่ว่าลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรตอนนั้นนะมันเก็บไม่ได้มันโดนนิดเดียวบุบนิดเดียวตรงนี้นะครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของสปอนเม็ดอาร์คนะครับ เรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับแล้วก็ตัวแผ่นเหล็กเนี่ยเขาจะประกบกันอยู่สามแผ่นนะหนึ่งสองสามยืนยันครับรถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจพบเจอนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะนี่ครับป้ายแจ้งเตือนลมยางฮะต้องเติมเท่าไหร่นะครับนี่มีครบเลยนะฮะทั้งบีควิกทั้งตัวที่มากับถังรถนะฮะหัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยเลยนะนะครับ อ่ะนะครับถ้าใครไม่สะดวกนะฮะไม่ดูรถเนี่ยให้ผมดูให้แล้วไม่มั่นใจนะครับพี่สามารถเอาช่างมาดูได้จ้างช่างมาดูได้เลยนะครับจ้างช่างนอกมาดูได้อันนี้คือคีบ robot นะครับจะเป็นทุกจุดที่ของตัวรถมือสองอของรถยนต์ทั้งมือหนึ่งมือสองเนาะมือหนึ่งเนี่ยนะครับตอนออกจากเขาเรียกว่าออกจากโรงงานนะฮะเขาจะมีเขาเรียกว่า robot คีบตอนเอาตัวถังลงชุบสีนะครับจะมีทั้งสองฝั่งนะฮะจะมีทั้งสองฝั่ง นี่ครับเปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้านะครับสามารถเปิดจากรีโมทได้เปิดจากภายในได้แล้วก็เปิดจากภายนอกได้นะครับตัวโช้คครับ ขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะฮะหัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะมีน้ำนิดนึงนะพอดีฝนตกนะฮะ นี่ไม่มีในเรื่องโช้คขึ้นสุดลงสุด นะครับ อ่ะ นะฮะเบาะสามารถพับได้แบบนี้เลยนะครับแต่ว่ามันมีฝาท้ายอยู่ตรงนั้นนะฮะเลยพับไม่สุดนะฮะจริงๆมันพับเรียบได้นะมันพับเรียบได้นะครับ สวยแบบนี้นะฮะด้านนู้นก็พับเรียบได้ขนของได้เหมือนกันนะมันมีฝาท้ายที่ว่าอยู่ตรงนั้นอะที่ที่เอาวางไว้ตรงนี้ครับ ที่วางตรงนี้ ไม่ได้เอาออกมานะครับ ก็ใครสนใจนะครับ <coughs> รีบติดต่อสอบถามมาได้เลย นะฮะคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะราคาดีนะครับ ราคาดีเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ นี่เห็นไหมฮะคีบ robot ครับบอกเลยว่าจะต้องมีทุกจุด มีทุกจุดอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับยืนยันว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจพบเจอครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนาะทางเรายินดีบริการซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ แผ่นเพจนะฮะผมเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะนี่ ตัวขาวๆนี่คือตัวแต้มจากทาง คิว ซี เขานะครับตัวนี้ปรับกระจกออโต้นะครับเหลี่ยมนะฮะสวยๆซิลิโคนอยู่ครบเลยนะครับได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มนะฮะคุ้มจริงๆราคาค่อนข้างดีครับนะฮะราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะไม่แค่ หกหมื่น กิโลนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทได้คันนี้ไปใช้งานเป็นตัว crv ครับขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแบบเรียลไทม์นะอัตโนมัตินะครับแล้วแต่ลักษณะการขับขี่บนท้องถนนนะครับเขาจะเปลี่ยนแบบอัตโนมัติเปลี่ยนเป็นออโต้ได้เลยนะครับก็ราคาดีนะหายจากป้ายแดงไปเป็นเกือบล้านนะครับและที่สำคัญเพชรยนต์ขายอยู่ที่นะครับ หกแสน ปลายนะฮะหกเก้าเก้านะฮะเกือบ เจ็ดแสน นั่นแหละนะครับใครสนใจ ติดต่อหาผมปานเพชรยนต์ยินดีให้บริการทุกท่านเลยลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็อยู่ต่างจังหวัดกันนะครับสนใจติดต่อมานะฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ละกันอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันนะฮะวันนี้ก็ถึงคิวเต้า crv คันนี้ที่เข้ามาเมื่อวานนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ